งานนี้บอกเลยว่าทางด้านของหลานสาวแพทณปภาอย่างนาฟณัฐนันท์ค่ะ เจอม้าอรนภาสอนจัดเต็มชุดใหญ่เลยนะคะ ขนาดมดดำคชาภายังชิดซ้ายเลยค่ะ แล้วก็เธอก็ออกมาเล่าเรื่องราวแฟนเก่าว่าเปิดตัว สาม วันเนี่ย เป็นเจ้าของเว็บไซต์พนันออนไลน์อะไรแบบนี้นะคะ เรียกได้ว่า อี พี นี้ค่ะเป็นอีกหนึ่ง อี พี ที่หลายคนรอดูนะคะ กับคุยแหลกแดกดึกค่ะ ที่ล่าสุดเนี่ยทางด้านของนาฟณัฐนันท์หลานของนางเอกสาวก็คือแพทณปภา ก็มีการมาถ่ายรายการมาเยี่ยมเยียนบ้านมดดำนั่นแหละค่ะ แล้วก็ อี พี นี้พิเศษคือมีม้าอรนภามาร่วมรายการด้วยค่ะ คือบอกเลยว่า อี พี นี้เป็นอีกหนึ่ง อี พี ที่แซ่บมากๆทีเดียวค่ะ คือมีบางช่วงบางตอนนะคะ ตอนที่นาฟเนี่ยเขาเล่าข่าวร้อนในอดีตนะคะ หลังจากที่ตอนนั้นเธอเหมือนเปิดตัวคบกับแฟนใหม่แหละค่ะ แล้วก็ถูกเอี่ยวว่าทำเว็บพนันออนไลน์ทำเว็บอะไรแบบนี้นะคะ เธอก็เล่าว่าจริงๆคือเราไม่ได้ไปสืบไง เออคบกันก็ไม่ได้ไปทรงไปสืบอะไร มีคนแนะนำมา บอกว่าผู้ชายเนี่ยทำอสังหา เราก็คิดว่าอ๋อเออทำอสังหา สรุปแล้วผู้ชายเป็นโรคซึมเศร้า บอกถ้าคบกับเราเนี่ยต้องเปิดตัวเราเลยนะ เราก็เลยไม่อยากจะปิดบังใครอยู่แล้ว พอเปิดปุ๊บนาฟหลานแพทเอี่ยวเว็บพนัน ตอนนั้นคือเป็นข่าวดังขึ้นมาเลย ซึ่งเธอก็บอกว่าตอนนั้นเธอเองอยู่ที่เกาหลีกับแพทณปภา แล้วคือตอนนั้นเนี่ยขายของไม่ได้เลย เพราะว่าผู้ชายเนี่ยเป็นเจ้าของเว็บรายใหญ่เลย ก็คือเหมือนเป็นข่าวใหญ่โตขึ้นมาขนาดหนึ่งนะคะ แล้วเธอบอกว่าเธอเพิ่งรู้ เจอเขาสามวันไปออกรายการพี่แพทแล้ว หนูเปิดตัวเลย จนงานนี้มดดำถึงขนาดที่ไม่รู้จะพูดยังไงนะคะ ก็บอกว่าก็มึงปัญญาอ่อนไง มึงเจอเขาสามวันประกาศแล้วว่าเขาเป็นผัวมึง นอกจากนี้ค่ะทางด้านของมดดำเองเนี่ยก็เลยมีการเรียกม้าอรนภาที่มาออกรายการด้วยแบบ ช่วยหน่อยนะ เออมาช่วยด่าหน่อยค่ะ คบกันสามวันเปิดตัวแฟนสรุปผู้ชายทำเว็บพนัน จนทางด้านของม้าอรนภาค่ะ บอกว่าโถอีจุดจุดจุดพ่อแม่มึงยังเตือนไม่ได้ แล้วฉันเป็นใครอะหนู หนูต้องอยู่ให้ดูมีคุณค่า คนที่มีคุณค่าเขาจะได้เห็นค่าเรา และเอาเราไปในทางที่ดี อันนั่นก็เอา นั่นก็เอา นี่ก็เอา มันไม่ได้แบบนี้มันไม่ได้ เดี๋ยวคุณค่ามันจะหาย โอ้โห เรียกได้ว่าเป็นเราคนธรรมดาเราฟังมันก็รู้สึกเจ็บจี๊ดจี๊ดอยู่ในอกเหมือนกันนะคะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง อี พี ที่เอาเป็นว่าใครยังไม่ได้ดูก็สามารถไปติดตามชมดูกันได้ค่ะ ถือว่าแซ่บพอสมควรเลยค่ะ อี พี นี้